ทำไมถึงหลงรักและก็หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของนาฬิกาไซโก้
ต้องมาไล่ถึงนาฬิกาเรือนแรกของไซโก้ที่ผมได้มาเป็นมรดกมา
อ่า ครับ
จากคุณพ่อนะครับ การที่เก็บมานานๆแล้ววันหนึ่งเราหยิบมันขึ้นมาดู จนเราเริ่มสนใจมันเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนาฬิกามันเป็นนาฬิกาออโต้แล้วอยู่มาได้นานขนาดนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมดีเจบอยชาครินนะครับต้อนรับเข้าสู่ Seiko Club The Collector Project นะครับต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของนาฬิกาไซโก้นะครับและแขกรับเชิญของเราใน อี พี นี้ก็คือคุณกตัญญูคณิตบัญชานั่นเองสวัสดีครับผมคุณกตัญญู
สวัสดีครับดีเจบอย
โอ้โหได้ยินชื่อมานานมากเลยเพิ่งจะได้เจอตัวจริงวันนี้แอบตื่นเต้นแบบเบาๆ
ครับ ครับ เป็นเกียรติเหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างที่ได้เป็นหนึ่งใน collector ของโปรเจกต์นี้จากไซโก้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจที่ทางไซโก้ได้เชิญมาร่วมโปรเจกต์ในวันนี้ครับ
ครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยได้ร่วมงานกับไซโก้มาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำอะไรครับผมคุณกตัญญู
มา มาไลฟ์สดในรายการบน Seiko Club Thailand นี่แหละครับ
ครับผมกระแสตอบรับดีมากอ่ะถามเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับว่าทำไมถึงหลงรักแล้วก็หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของนาฬิกาไซโก้
ครับ คือแต่เดิมแล้วเนี่ยต้องต้องมาไล่ถึงนาฬิกาเรือนแรกของไซโก้ที่ผมได้มาเป็นเป็นมรดกมา
อ่า ครับ
จากคุณพ่อนะครับ เราสมัยนั้นก็ยังไม่ได้มีความชื่นชอบอะไรมากมาย แต่การที่เก็บมานานๆแล้ววันหนึ่งเราหยิบมันขึ้นมาดู จนเราเริ่มสนใจมันเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมนาฬิกามันเป็นนาฬิกาออโต้แล้วอยู่มาได้นานขนาดนี้
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบปียังอยู่มาได้และยังเดินอาจจะเดินไม่ตรงแต่ยังเดินอยู่
ครับผม นี่
อ่ามันเลยเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เราก้าวเข้ามาสู่โลกของนาฬิกา พอมันเป็นโลกนาฬิกาปุ๊บเนี่ยมันเป็นไซโก้ เราก็ค่อยๆศึกษา
ครับ อืม
ดูว่าอ๋อไซโก้สมัยเมื่อก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตแพร่หลายขนาดนี้ ในตลาดมีอะไรเราก็ดูได้แค่นั้น
อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นมรดกตกทอดแล้วก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจของเราด้วยสำหรับนาฬิกาไซโก้เรือนนั้นนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
จุดเริ่มต้นเลยคือจุดเริ่มต้นจากการที่มีมรดกตกทอดมาหลังจากนั้นเนี่ยเราขยายผลยังไงบ้างครับผมคุณกตัญญู
ใช่ครับ ครับหลังจากที่ได้เรือนแรกมาเราก็ดูดูในตลาดเดินดูว่าอืมมีมีรุ่นใหม่ๆปัจจุบันเนี่ยมันต่างจากรุ่นก่อนยังไง
อ๋ออ๋อ อ่า
อ่ามีอะไรที่มี detail ต่างๆไหมรุ่นใหม่ๆเป็นยังไงเติบ
ครับ
เขาเขามีขยายลายอะไรมาบ้างเราก็เข้าไปดูตามตามที่เขาขายกันนะครับตามร้าน
ครับผม
แล้วเราก็เข้าไปถามถามคนขายเนี่ยครับเพราะเราก็ไม่ไม่ไม่มีความรู้อะไรมากในสมัยนั้นแล้วก็พอมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเริ่มมีเว็บไซต์ที่ให้ความรู้มากๆเนี่ยเราก็ดูข้อมูลไปเรื่อยๆจนเราตัดสินใจว่าโอเคเราจะมาเริ่มกับไซโก้เรือนไหนยังไง
อืม ครับผม อ่า นะฮะแสดงว่าวันนี้เราจะได้คุยกันสนุกแน่เลยนะครับเพราะว่าคุณกตัญญูน่าจะเป็นกูรูทางด้านของนาฬิกาไซโก้หลายรุ่นเลยทีเดียวขอถามย้อนกลับไปนิดนึงดีกว่านะฮะเห็นแบบว่าหน้าตาหล่อๆดูสุขุมนุ่มลึกแบบนี้เนี่ยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับผม
ครับ ครับเอ่อผมทำสนามมวยครับเป็นสนามมวย
ฮะ ทำสนามมวย
ใช่ครับ
<laughs> ยังยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นเป็นสนามมวยมาตรฐานนะครับเราเปิดให้บริการกับทางโปรโมเตอร์ทางผู้จัดมวยที่เขาต้องการจะจัดกิจกรรมมวยไทยขึ้นชกอย่างเงี้ยครับอยู่ที่อ่าวนางกระบี่ครับ
ครับ อ๋อ ครับ ได้ข่าวว่าคุณกตัญญูเนี่ยมีแต่แบบไซโก้รุ่น top top ตัว rare ๆทั้งนั้นเลย
อ๋อก็ไม่เชิงครับจะเป็นรุ่นที่หลงไหลชื่นชอบมากมากกว่านะฮะอาจจะแลในบางมุมบางบางคนอาจจะคือคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ชอบในมุมนี้แต่ผมชอบ
อ่าฮะ ครับ ถามเลยดีกว่านะครับว่าทำไม Seiko Presage เนี่ยคือหนึ่งรุ่นที่คุณกตัญญูชอบมากที่สุดเลยฮะ
ครับเอกลักษณ์ของเขาอะฮะมีการนำศิลปะของทางญี่ปุ่นรวมถึงธรรมชาติ
อืม ครับผม
เอามา fit in อยู่บนหน้าปัด
อ๋อ
นะฮะ เอกลักษณ์ของเขาเลย
วันนี้ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับไหนเรือนไหนบ้างนะครับที่แบบคุณกตัญญูแบบอยากจะแนะนำคุณผู้ชมกันอ่ะสมมติว่าเป็นเรือนนี้
ครับ ครับเรือนนี้นะครับอย่างเรือนนี้ครับเป็น Presage ค็อกเทลครับทำไมถึงเรียกว่าค็อกเทลก็มาจากเครื่องดื่มครับค็อกเทล
อ่า
ที่เป็นแรงบันดาลใจก็คือเป็นค็อกเทลมาจากบาร์ในกินซ่าบาร์ชื่อดังชื่อ
ครับ
Star Bar ของทางกินซ่าญี่ปุ่นนะครับสีก็จะมีสีตามค็อกเทลเลยครับอาจจะมีหลากหลายสีสัน
อือฮึ
มีสีเขียวมีสีฟ้าตามสีของค็อกเทลนะฮะคนที่ชื่นชอบ
ครับ
ค็อกเทลหรือชื่นชอบลวดลายหน้าปัดแบบค็อกเทลก็ตามกันมารุ่นนี้ได้เลยครับ Presage Cocktail ครับ
ว้า ว นะฮะก็ inspiration ก็มาจากเครื่องดื่มค็อกเทล
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเรื่องต่อไปครับผมคุณกตัญญู
ครับเรือนต่อไปเป็นเรือนนี้ครับเรือนนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นไซโก้ที่เป็นไซโก้เครื่องบางตัวนี้เอกลักษณ์ก็จะอยู่ที่หน้าปัดครับหน้าปัดก็จะมี texture ผิวสัมผัสที่มีเอกลักษณ์ลวดลายชื่อเล่นของเขาจะเรียกว่าเป็น mini snowflake ครับ
ว้าว
เครื่องก็จะบางและเป็นสายเหล็กครับ
โอ้โห มันสัมผัสได้เลยว่านอกจากจะบอกเวลาได้แล้วยังให้เราได้ดื่มด่ำกับคำว่าศิลปะบนข้อมือของเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับน่าสนใจมากๆเลยอ่ะ Presage เครื่องต่อไปครับผม
ครับ ครับเรือนต่อไปเป็นเรือนนี้ครับ
อ่า
อ่าเรือนนี้ก็ความพิเศษก็จะเป็นหน้าปัดครับที่เป็น enamel ครับผู้ที่ทำหน้าปัดนะครับเขาก็จะใช้วิธีขัดมือหมายถึงว่าทำสีที่จะมาลงเนี่ยใช้วิธีทำมือเลยครับใช้มือในการฝนสี
โอ้โห handmade ว่าอย่างนั้นสุดยอดมาก
ใช่ครับเป็น handmade
ครับ
และหน้าปัดก็จะเป็นรุ่นนี้จะเป็นพระจันทร์ตอนกำลังขึ้นครับจะเห็นเสี้ยวพระจันทร์สีเหลืองๆ
ขอดูหน่อยได้ไหมฮะอ๋อตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลยนะฮะก็จะมีเป็นรูปเหมือนพระจันทร์เสี้ยว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็แอบแฝงอยู่ข้างในมี detail เล็กๆให้เราได้แบบตื่นตาตื่นใจกันตลอดเลยนะฮะเอามาเรือนนี้กันบ้าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ เรือนนี้จะเป็น Presage ที่เราเรียกชื่อย่อเป็น Japanese Garden ครับ
ครับ
หน้าปัดจะเป็นหน้าปัดเหมือนการจัดสวนของญี่ปุ่น
อ๋อ
สีขาว
ขอดูหน่อย
ครับ
ว้าว เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณกตัญญูไม่เล่าให้บอยฟังนี่คือไม่รู้เลยเราก็คิดว่าเป็นนาฬิกาแบบปกติทั่วไปที่ใช้บอกเวลา
ครับ อือฮึ
แต่พอรู้ detail ลึกๆลงไป แล้วก็ที่มาที่ไป inspiration ของดีไซเนอร์ในการที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ละเรือนเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม ครับ ใช่ครับ
ครับผมนะฮะมันเหมือนมีความเป็นศิลปะแอบแฝงอยู่บนเรือนนาฬิกาด้วยนี่เลยนะครับ
ครับ
นี่คือ Presage นะฮะโอเค งั้นถามต่อนะครับว่า Presage รุ่นไหนของคุณกตัญญูที่เรียกได้ว่าเป็น the best เลยฮะ
ถ้าถามผมนะฮะ ผมยกให้เรือนนี้เลยครับ เรือนที่เป็น enamel เนี่ยครับ
อ่า ขอเหตุผลด้วยครับผม
ครับ อย่างที่เราคุยกันนะครับ เรือนนี้ทำมือ
อืม
รวมถึงสีที่ใช้เนี่ยก็ใช้มือขด
ครับ
เป็นสีขึ้นมารวมถึงแป้งฝุ่นตรงนี้ครับ ที่ลงเป็นตัวพระจันทร์นะฮะ ก็ใช้มือทำหมดเลย handmade ทั้งหมด
อ๋อ กว่าจะได้สักเรือนหนึ่งเนี่ยมันต้องต้องใช้ความอดทนแล้วก็
หน้าปัดเนี่ยนะครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช้ความพยายามกันสุดๆเลยทีเดียวกว่าจะอยู่บนมือเราได้เนี่ยนะฮะ
ถูกต้องครับ
มันก็เลยมีคุณค่าโอ้โหนะฮะอ่ะถามก่อนดีกว่านะครับว่ามีเรือนไหนที่เป็น Presage ที่คุณกตัญญูเนี่ยนะฮะครอบครองอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันคือแบบเป็น rare item จริงๆสำหรับตัวเรา
อืมถามผมผมว่ายกให้เรือนนี้ครับ
อ่าฮะ
คือ Presage ที่ที่เป็นสายเหล็กอะครับ
ครับ
จะไม่ค่อยทำมาในเมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อนแรกๆ
อือฮึ
หลังๆเราอาจจะเห็นรุ่น Sharp Edge ที่มีสายเหล็กขึ้นมา ก็เป็นรุ่นหลังๆที่ทำมา แต่รุ่นนี้ครับ เครื่องก็จะบาง
ครับผม
อ่าเครื่องบางแล้วก็หน้าปัดเป็น texture เข็มวินาทีจะเป็นเป็น blue ครับ เป็น blue
อื
เป็นเวลาสะท้อนแสงเราจะเห็นว่าเข็มวินาทีเป็นสีฟ้า
ม ครับผมการได้คุยกับกูรูนี่มันดีจริงๆครับผมคุณผู้ชมทำให้เราได้มองลึกลงไปมากกว่าตาเปล่าที่เราแบบว่าเห็นครั้งแรกเจอกันครั้งแรกเนี่ยนะฮะอ่ะถามก่อนดีกว่านะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี
ครับ ครับ
Presage อยู่ในครอบครองกี่เรือนครับผมคุณกตัญญู
ครับ เอ่อจริงๆไม่เคยนับนะฮะ แต่ว่า
ไม่เคยนับเนี่ยคือนับไม่ถ้วนเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่เคยนับ คือบางเรือนมันก็ก้ำกึ่ง Presage กับกับเป็นรุ่นอื่นไปอ่าแต่แต่ถ้าจริงๆผมนับก็จะประมาณสิบ
อ่า
สิบเอ็ด สิบสองเรือนประมาณนี้ครับ
เยอะมากแล้วใส่ครบเลยครับเนี่ย
ครับ ก็วนใส่ครับ
วนใส่กันไป
ครับ
นะฮะมีวิธีการในการดูแลรักษานาฬิกายังไงบ้างครับ
ครับ นาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วควรจะสวมใส่มันบ่อยๆนะฮะถ้าถ้าไม่สามารถสวมใส่ได้เนี่ยเราก็หยิบมาเช็ดทำความสะอาดบ้าง
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าไม่ไม่ไม่ได้ใส่เลย
ครับ
วางไว้เฉยๆก็อาจจะขึ้นลานเพื่อให้นาฬิกาเดินบ้าง
อ่า
ส่วนถ้านาฬิการุ่นเก่าๆที่นานเราได้มาครอบครองมานานแล้วเนี่ยแนะนำให้ service ทุกๆห้าปี
ครับผม
ครับเพื่อดูว่าข้างในสภาพเครื่องเป็นยังไงให้ให้ทางช่างช่วยช่วยดูแล
ครับผมนะฮะต้องให้แบบว่าไป
นะครับ
service นะฮะที่ศูนย์บริการอ่ะห้าปีสักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเพื่อจะได้ดูว่าแบบการที่แบบว่าเราเก็บรักษาไว้เนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยากจะเริ่มต้นกับการเป็นเจ้าของ Presage คืออยากเข้ามาอยู่ในวงการของนาฬิกา Seiko
ครับ
แล้วก็อยากจะเริ่มต้นที่รุ่น Presage เนี่ยอยากจะแนะนำรุ่นไหนมากที่สุดฮะสำหรับมือใหม่มือใหม่
ครับ ครับ โอเค ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ
ครับ
เป็น Presage นะครับ ชื่อย่อก็จะเป็น Japanese Garden ครับ เป็นการนำเทคนิคการจัดสวนของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
มา fit in ในหน้าปัดนาฬิกาครับ
ครับ
ราคาก็ไม่แรงครับ อยู่ที่หลักหมื่นหมื่นปลายจนถึง สองหมื่น ต้นเท่านั้นเองครับ
จับต้องได
ใช่ครั้บ แล้วก็มีรุ่นที่เป็นหน้าปัดกลมด้วยครับสำหรับคนที่ชอบหน้าปัดกลม
ครับ
นะครับ ก็คิดว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่เริ่มสนใจนาฬิกา
อ่า
Seiko Presage ครับ
ครับผมตามความชอบตามความถนัดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ากูรูของเราแนะนำเรือนนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วเรือนที่อยู่ในข้อมูลของคุณเอ่อกตัญญูล่ะครับทำไมถึงไม่แบบเอามาโชว์บ้าง
ครับ ครับ อ๋อเรือน
เรือนนี้มันยังไงฮะ
เรือนนี้นะครับก็เป็นหน้าปัดก็จะเป็นทำจากกระเบื้องเหมือนกันนะครับ
ครับ
เรียกว่าอาริตะ porcelain เหมือนกันครับ
อืม
ทำที่อาริตะแล้วก็หน้าปัดเป็นกระเบื้องที่มีการนำสีมา paint เป็นหลัก
อ่า
นะครับ หลักก็จะเป็นหลักโรมันครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ในบ้านเราเนี่ยอาจจะเห็นไม่มาก เพราะว่า
อือฮึ
การนำกระเบื้องมาทำหน้าปัดเนี่ยเทคนิคแบบนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ไหม
ไม่ค่อยมีคนทำนะฮะ
ครับผม ก็เลยมีคุณค่าทางด้านจิตใจสำหรับตัวคุณกตัญญูด้วยนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับ นี่เลยนะครับ อยากให้เห็นกัน อ่า The Collector ของเรานะครับ เลือกเรือนนี้มาร่วมรายการ แสดงว่าต้องมีคุณค่าทางด้านจิตใจไม่มากก็น้อยเนาะ
ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งอยากจะเสริมก็คือทำไมเขาถึงนำกระเบื้องมาทำ
ครับ
ถ้ากระเบื้องเนี่ยครับเขาตัดตัดหน้าปัดไม่เท่ากันเขาก็ต้องทิ้งทั้งชิ้น
อ่า
อันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเทคนิคหรือฝีมือของช่างที่เขามาทำเนี่ยเขาต้องฝีมือดีมากไม่อย่างนั้นเนี่ยกระเบื้องที่ทำจะสิ้นเปลืองมาก
ครับ อืม
นะฮะแสดงว่าฝีมือคุณต้องดีจริงๆไอ้ตรงหลักนะครับใช้เป็นหลักโรมัน
ครับ
หลักโรมันเนี่ยนาฬิกาไซโก้ที่เป็นหลักโรมันก็มีไม่มากก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจสำหรับเป็นข้อมูลให้กับผู้ที่อยากติดตามมีความหลงไหลและอยากศึกษาเพิ่มเติมลองไปดูกันได้ครับ
โอเคนะครับ โอ้โห วันนี้คุยกันได้ความรู้เยอะมากนะครับ ได้ทั้งเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาในวงการของการสะสมนาฬิกานะฮะ อยากให้คุณกตัญญูฝากถึงคนที่เริ่มต้นที่อยากจะเก็บสะสมนาฬิกานะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่
เลือกเรือนที่มันเป็นตัวเราอะครับ
ครับ
ใส่แล้วเราคิดว่าอืมเรือนนี้แหละเหมาะกับเรา มันมีอะไรที่น่าสนใจน่าดึงดูดเราให้เริ่มกับเรือนนั้นเลยครับไม่จำเป็นว่าจะเป็น Presage หรืออาจจะเป็น
อือฮึ
Prospect หรือเป็นรุ่นอื่นๆของ Seiko ศึกษามันดูอะครับแล้วก็ดูถึงแรงบันดาลใจเบื้องหลังแล้วก็ดูว่าเรือนไหนที่เป็นตัวตนของเรา
ครับผม
เลือกให้ถูกเลือกตัวตนของเราครับ
ครับผมนะครับ เลือกที่เป็นตัวของเราเองมากที่สุดนะครับจากความชอบแล้วก็บุคลิกของเรานะครับ
ใช่ครับ
วันนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็ได้ความรู้เยอะเหลือเกินที่ได้คุยกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
คุณกตัญญูคณิตบัญชาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ส่วน Seiko Club ของเรานะครับ ในโปรเจกต์ The Collector นะครับ อี พี ต่อไปใครจะมาเป็นแขกรับเชิญจะให้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมดีเจบอยชาครินชุมมิ่งนะครับ ลาไปก่อน เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณกตัญญูด้วยฮะ